ที่จริงไม่ได้คิดว่าจะได้มานะครับ ก็รู้ดีว่าช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ ผมคิดถึงเขามากนะครับ ขอเสียง เอฟ ซี โลโซหนึ่งทีได้ไหมครับ ก่อนเราจะไป ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมไม่อยากพูดว่าเรามาเล่นแทนพี่เสกโลโซนะครับ เราไม่ได้มาแบบนั้นนะครับ วันนี้ผมอยากมาเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี โลโซทุกคนเลยนะครับวันนี้ อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่รักพี่เสกมาตั้งแต่อัลบั้มแรกๆถึงตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและครอบครัวและเพื่อนๆพี่น้องที่มาด้วยกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคุณพ่อนะครับพี่เสกโลโซและขอให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ